การดูเพศของแฮมสเตอร์ก็ง่ายนิดเดียว ให้สังเกตตรงที่อวัยวะเพศ ถ้าหากอวัยวะเพศและทวารอยู่ห่างกัน แสดงว่าเป็นเพศผู้ ตัวผู้เมื่อโตขึ้นจะมีถุงอัณฑะห้อยอยู่ที่ก้น นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าอวัยวะเพศและทวารอยู่ชิดกัน ก็แสดงว่าเป็นเพศเมีย อายุของแฮมสเตอร์ที่เหมาะจะเป็นพ่อและแม่ได้ อย่างน้อยก็ควรจะประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไป จึงจะได้ลูกที่สมบูรณ์ และตัวแม่เองก็แข็งแรงพอที่จะเลี้ยงลูกได้
แฮมสเตอร์เป็นสัตว์ที่ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก ทั้งนี้เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ให้อยู่รอดในธรรมชาติที่มีศัตรูมากมาย ขณะที่อายุของแฮมสเตอร์ก็แสนจะสั้น แฮมสเตอร์มีวงจรการเป็นสัตว์ทุกๆ 4 วัน จึงทำให้มันสามารถผสมพันธุ์ได้บ่อยและขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว เมื่อแม่แฮมสเตอร์ตั้งท้อง มีวิธีสังเกตง่ายๆ ที่หน้าท้องจะเห็นหัวนมและเต้านมอย่างเด่นชัด และขนาดของลำตัวบริเวณท้องก็จะโตขึ้นทุกวัน กินเก่งและสะสมอาหารมากขึ้น แม่แฮมสเตอร์จะใช้เวลาอุ้มท้องประมาณ 18 ถึงไม่เกิน 25 วัน ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์